จกลายชาววัง ดอกนี้สีนี้ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ นกค่ะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย วันนี้เอาซิ่นเกี๊ยะดอกนะ งานทำมือของศรีสัชนาลัยมาให้ชมกันค่ะ ผืนนี้สีนี้สีม่วงดอกตะแบกนะคะ สีนี้ไม่ได้มีมาให้ชมง่ายๆ แล้วลายนี้ก็เป็นงานละเอียดลายยากนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากมาก อันนี้เป็น ลายชาววังนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะดอกก็คือตัวซิ่นจก จกลายเป็น ลาย ดอกของเชิงจกนะคะ ปกติเชิงจกเราจะเรียก เชิงลายอะไรก็คือดูตรงกลางจากตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น จุดที่บ่งบอกว่าเชิงลายอะไรหรือเป็นจุดเด่น เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้มาจกที่ตัวซิ่นเราก็เลยเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะค่ะ เกี๊ยะดอกลายชาววังนะ มาดูความละเอียดผืนนี้เนื้อเนียนแน่นมากค่ะ ขอบอกช่างฝีมือดีสุดยอดค่ะ นี่นะคะ งานจะละเอียดเห็นไหมคะ อันนี้เป็นงานจกมือทั้งหมดนะคะ ล้อมรอบด้วยขอใส่จุดสีแดงแล้วตัวลายเป็น เขียวขี้ม้ากับสีเหลืองนะคะ เส้นสีขาวๆเล็กๆนี่ก็แล้วก็เป็นงานจกมือนะคะ แล้วก็ตีกรอบด้วยสีน้ำเงินค่ะ เห็นไหมคะ งานสวยแน่น แล้วต่อไปก็คือนกคาบที่ขั้นระหว่างอีกดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครือวัน เครือวันช่างก็ใส่ใจอย่างมากค่ะ ตัวซิกแซกนี่คือสีเขียวขี้ม้า แล้วก็ ลูกแก้วเป็นสีฟ้า แล้วก็ใส่ข้างในสีเหลืองทองนะคะ เห็นไหมคะว่าช่างใส่ใจขนาดไหนค่ะ ผืนนี้ เห็นความสวยงามแล้วอดรนทนไม่ได้ค่ะ นกเลยหยิบมาให้ชมกันนะคะ อันนี้เมื่อนกให้ดูลายใกล้ๆชัดๆแล้วดูตัวซิ่นก่อนนะคะ ก่อนที่นกจะให้ไปดูความงามของเชิง เห็นไหมคะ เห็นแล้วนกใจละลายค่ะ ยิ่งเห็นได้สัมผัส ฝีมือคนช่างจกแล้วนกแบบโอ้สุดยอดค่ะผืนนี้ งาม เนื้อแน่นค่ะ ฝีมือดีมาดูนะคะ อันนี้ตั้งแต่เชิงตรงนี้นะคะ ก็จะมีนกคุ้ม นกคุ้มก็ใส่สี แดงนะคะ สีแดงแล้วก็อันนี้จะเป็นสีเทาเข้ม แล้วก็เขียว แล้วก็ฟ้า แล้วก็เหลืองค่ะ แดง อันนี้เป็นนกคาบ นกคาบ ดอกหมี่ก็เป็นเหลือง แล้วก็ใส่จุด สีแดงนะคะ โดดเด่น แล้วก็ฟันปลา ฟันปลาสีฟ้าค่ะ ปกติจะเห็นใส่สีขาวนะคะ แต่ผืนนี้เป็นสีฟ้าซึ่งสร้างความโดดเด่นให้กับเชิงซิ่นเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ตัวขอสีแดงแล้วก็ตัวเชิงที่เป็นลายจุดเด่นของเชิงนะคะ ลายชาววังนะคะ เสร็จแล้วก็จะไล่มาขอฟันปลา ดอกหมี่แล้วก็นกคาบแล้วก็สร้อยสาด้านล่างค่ะสร้อยสาก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์สีเหลืองเขียวนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซิ่นศรีสัชนาลัย แต่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์มากมายผืนนี้นกอดใจไว้ไม่ไหวจริงๆค่ะ เห็นสีเห็นงานแล้วอยากเอามาให้ชมกันค่ะ อยากบอกว่าสวยมาก งามมาก ฝีมือดีมากค่ะ ใครเห็นแล้วชอบถูกใจสวยงามนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ กดแชร์ให้คนได้รับรู้ว่าศรีสัชนาลัยมีซิ่นทำมือสวยๆ งานฝีมือสุดยอดของชุมชนเราเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะ มีผ้างามๆให้ชมตลอดค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยสามารถทักถามไทยได้ค่ะ นกยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับซิ่นศรีสัชนาลัยที่นกรู้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ